พากย์เป็นตัวอะไรครับ
พากย์เป็นเทลมอนค่ะ แล้วก็แองเจลมอน อยากให้ทุกคนมาลองดูกันเยอะๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักดิจิมอน ลองมาดูภาคนี้ก่อนก็ได้ ภาคนี้ก็ยืนยันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ก็สำหรับ Digimon Zero Two นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนที่เป็นแฟนดิจิมอนหรือว่าเป็นผู้ชมหน้าใหม่นะครับ มาลองเปิดใจชม Digimon Movie ภาคนี้ดูนะครับ น่าจะไม่ผิดหวัง
2 พฤศจิกายนนี้นะคะดิจิมอนภาค Zero Two ก็เข้าโรงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นเด็กหนวดนะคะ ก็อย่าลืมมาดูกันในโรงได้นะคะ
ดิจิมอนภาคนี้ได้คุณนบกลับมาร้องเพลงให้ฟังเชียวนะ ยันพลาดเชียวละ
อย่าลืมนะครับวันนี้เป็นรอบพิเศษก็จริงแต่รอบฉายจริงก็จะมีรอบพิเศษวันที่ 30 ด้วยนะครับที่เป็นซับไทยแล้วก็ฉายจริง 2 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับผม
Digimon Adventure Zero Two The Beginning นะครับ บอกเลยว่าสนุกมาก ๆ นะครับ ใครที่เป็นแฟนๆดิจิมอนอยู่แล้วเนี่ย ต้องมาฟินกันในโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วเจอกันครับ
Digimon Adventure 02 The Beginning 2 พฤศจิกายนนี้ สู่อนาคตใหม่ของพวกเรา